Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดสำหรับ EP นี้ทุกคนตามที่น้องๆขอกันมาเยอะจัดนะครับทุกคนโอเคบังเอียดก็จะมาทำให้นะครับสำหรับ EP นี้ซึ่ง ยังไงจะให้ดูว่าวตัวใหม่ของบังเอียดก่อน เป็นไงครับทุกคนสวยไหม นี่คือว่าวตัวใหม่ของบังเอียด ตัวนี้บังเอียดไม่อยากจะบอกเลยนะครับลูกค้า request มานะครับผม ซึ่งตัวนี้ลูกค้า request บังเอียดมานะครับผมราคามันอยู่ที่ 1,500 บาท ซึ่งมันแพงมากเลยนะทุกคนบังเอียดก็ว่าแพงนะทำไมมันถึงแพงนั่นเหรอก็คือบังเอียดหล่อ ไม่เกี่ยวนะครับทุกคนคือว่าวมันขึ้นดีอะทุกคนคือว่าวมันขึ้นดีจัดอะถ้าอยากดูว่าขึ้นดีไม่ดีรอชม EP ต่อไปเลยนะทุกคนบอกเลยว่า รู้เรื่องแน่นอนครับแต่สำหรับ EP นี้เนี่ยบังเอียดจะมาสอนน้องๆสำหรับคนที่ผูกเชือกคันชงหรือว่าเชือกอกไม่เป็นนะครับผมไม่รู้แหละเชือกคันชงหรือว่าเชือกอะไรที่เขาเรียกกันอ่ะเนี่ยเชือกตรงเนี้ยทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะมาสอนให้น้องๆนะว่าเขาผูกกันยังไงนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้นสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามพี่นะครับผมขอร้องนะครับฝากกดติดตามพี่หน่อยนะครับผมกดซับให้ทีเดียวนะครับมันไม่เสียตังค์นะครับนะฝากกดติดตามให้หน่อยครับผมขอร้องเลยครับกดติดตามปุ๊บทีนี้กระดิ่งปั๊บทีนี้ก็ได้ดูยาวๆเลยถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านนะครับแต่ว่าแวะดูก่อนสักให้จบคลิปก่อนก็ได้โอเคขอความกรุณาทุกคนนะครับผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มีจอมั่วมาอีกแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าพูดมากเดี๋ยวบังเอียดจะไปสอนน้องๆผูกคันชงกัน ผูกตัวนี้โชว์นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ test เสร็จแล้วก็จะส่งลูกค้านะครับบอกเลยว่า นี่ทุกคน ว้าว เย้ หล่อจัดอะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปผูกกันโชว์เลยทุกคนตามมา โอเคนะครับผมเดี๋ยวบังเอียดจะขึ้นไปผูกบนนู้นนะครับซึ่งน้องๆอาจจะ เดี๋ยวบังเอียดอยู่ตรงนี้ก็ได้ โอเคนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ในการเจาะของบังเอียดก็คือหลอดดูด โอเคทุกคนมันไม่ยากเลยนะครับสำหรับวิธีการผูกคันชงของบังเอียดนะครับคือเราวัดฝั่งนี้นะผม วัดก่อนนะแต่ว่าตอนที่เราทำเราก็วัดแล้วใช่ไหมแต่เราวัดอีกทีหนึ่ง วัดฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเห็นไหม มันเท่ากันแล้วใช่ไหมทุกคนพอมันเท่ากันเราก็เจาะรูตรงนี้ หนึ่งจึก ครับหนึ่งจึก โอเคหนึ่งจึกแล้วก็ตรงนี้หนึ่งจึก โอเคหนึ่งจึกเรียบร้อย ทีนี้พอเราเจาะรูตรงนี้หนึ่งจึกแล้วตรงนี้หนึ่งจึกแล้วเรามาเจาะที่เอวมันนะครับผม เอวหนึ่งจึก สองจึก โอเคซึ่งของบังเอียดจะเจาะที่ตรงกลางนะครับ ที่ตรงกลางตรงนี้เลยทุกคน ที่ตรงกลางเอวเลยนะ เดี๋ยวเรามามัดกันเลยทุกคนเราตัดเชือกสองเส้น เส้นหนึ่งยาวเส้นหนึ่งยาวสวย นี่ไหมขออนุญาตวางว่าวก่อน ไม่ได้ไปโบนนะครับไม่ได้ไปวางคือทิ้งคือตั้งไว้ตรงนี้ไง ตั้งแบบนี้นี่คือวางนี่คือวางนะครับทุกคนนี่คือวางถ้าว่าวางแบบนี้คือเล่นนะโอเค ซึ่งบังเอียดก็ยังไม่ได้ อาบน้ำนะผมซึ่งตื่นเต้นไงทุกคนเมื่อวานบังเอียดทำไป กว่าจะเสร็จก็นานเหมือนกันแหละใช้เวลานานมากแล้วก็ มือก็แหกไปนะครับทุกคนเห็นไหมแผลไม้มันแทง เลยครับผม โอเค ทำไมบังเอียดไม่พูดกับกล้องเลยบังเอียดหู โอเคเดี๋ยวบังเอียดจะ วัดเชือกออกให้น้องๆดูก่อน เราตัดมาสองเส้นโอเค ก็จะเส้นหนึ่งนะครับ ทุกคน เส้นหนึ่งพับ ขนาด ครึ่งวา เพราะว่าของเราวาหนึ่งใช่ไหมเส้นหนึ่งก็ครึ่งวา คือพับนะพับคู่แล้วนะเส้นนี้พับคู่แล้วทุกคน คือถ้าไม่พับก็วาหนึ่ง แต่มันก็พ้นอะไรเนาะและอีกเส้นหนึ่งก็ไม่ต้องพับนะตัดไม้เท่ากับที่พับแล้ว ก็จะได้เป็นประมาณนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปผูกกันเลยทุกคนโอเคตามมา ซึ่งอาจจะไม่ได้ตามมาอยู่ตรงนั้นแหละ ยังไงเขาเรียกผูกแป๊บเดียวเนี่ยพาไปได้เดี๋ยว บอกเลยว่าบางอย่างขึ้นแน่นอนบอกเลยเนี่ยเก่งมาก ผมเนี่ยต้องเทสเลยทีเดียวนะ ขึ้น เรามัดแล้วนะ โอเคนะวิธีการมัดนะทุกคนเราต้องใส่หมอกให้ตรงนี้ทุกคนใส่หมอกให้แบบนี้ แล้วก็หาเล็กไฟมา ใส่หมอกแบบนี้ทุกคนเนี่ยทำหมอกให้มันย้ายมันรูด แล้วก็หาเล็กไฟ มาลนหัวให้มันนิดนึงมันอาจจะไม่โฟกัสโอเคก็ได้ ทีนี้เราก็มัดได้เลยนะทุกคน แล้วก็เวลาเรามัดนะทุกคนเราต้องดึงให้ตึงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรูดนะทุกคน เนี่ยดึงให้ตึงแบบนี้ โอเค ดึงให้ตึงทั้งสองฝั่ง โอเคดึงให้ตึงทั้งสองฝั่ง กันรูดนะครับทุกคนกันรูด ทีนี้พอเราได้แบบนี้นะทุกคนเนี่ยคันชงของเราได้แบบนี้นะทุกคนนะ นี่ทุกคนเห็นไหมสองคือเส้นเดียวกันนะแล้วก็มัดหัวนี้อันนึงมัดหัวนี้อันนึง แล้วเราก็วัดให้เข้ามาตรงกลางตรงนี้นะสำหรับชุดอันนี้คือสูตรของบังเอียดเองนะมันก็ไม่รู้ว่าสูตรของคนอื่นจะเป็นแบบไหนนะเนี่ย เราวัดมาให้เข้าตรงกลางนี้ คือถ้าว่าวที่สุดยอดจริงๆอ่ะคือไม่ต้องแก้เชือกอกเลยนะทุกคนสมมุติว่าบังเอียดจะแนะนำอะไรให้ดูนะทุกคนสมมติว่า ว่าวเราเอียงไปฝั่งนู้นใช่ไหมทุกคน เราก็ให้ฝั่งนู้นสั้นกว่า เนี่ยเราแต่งให้ฝั่งนู้นสั้นกว่าประมาณนี้มันก็จะไม่เอียงนะครับแต่ถ้าว่ามันเอียงมาฝั่งนี้เราก็ให้ฝั่งนี้สั้นกว่า ก็จะประมาณนี้เห็นไหม แต่ว่าเราปรับไปทีละนิดนะทุกคนปรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ ตรงตรงนะครับทุกคนแต่ว่าคือแรกๆเราต้องเข้าให้มันตรงๆก่อนเพราะว่าว่าวที่สมดุลจริงๆอ่ะมันต้องขึ้นตรง แล้วก็เชือกออกตรง แล้วก็วางของบังเอียดก็ตรงแล้วบังเอียดว่านะ นี่ก็มัดเลย ปึ๊ด โอเคนี่นะทุกคน ตรงเพลงนะทุกคน ตรงเพลงโอเคแล้วทุกคนแล้วก็ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามามัดที่ เอวอีกทีนึง เราต้องมัดสองรอบนะเผื่อกันมันรูดนะทุกคนให้ดีเราต้องหยอดกาวกาช้างหรือว่ากาวร้อนนะครับ ช่วงผมหรือว่ารังไก่บังเอียดโอ้ โอเคถ้าเรามั่นใจว่าไม่รูดแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันทุกคน ซึ่งเนี่ยว่าวบังเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคนดู ทีนี้พอเราปรับระดับเรามัดฝั่งนี้ได้แล้วใช่ไหมข้างล่าง แล้วก็มัดตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมทุกคนทีนี้เรามาดูระดับตรงนี้กันทุกคน เนี่ย มันมีอยู่สองแบบนะทุกคนคือแบบนี้เขาเรียกว่าขี้ลมอ่อน ขี้ลมอ่อนนี่บอกเลยว่ามันขึ้นง่ายแต่มันชอบเฉียวและก็ พาเชือกไม่รอด ขี้ลมแก่ต้องเล่นลมแรงๆ แต่ว่ามันจะขึ้นตรง แล้วก็พาตึงนะครับของบังเอียดจะเอาแต่พอดี ซึ่งเดี๋ยวบังเอียดต้องลองด้วย โอเค นี่ครับ โอเค เราต้องเอาแต่พอดีเราอย่าให้มันอ่อนเกินและก็อย่าให้มันแก่เกินถ้ามันอ่อนเกินมันก็อาจจะติดคุกได้ทุกคน เฮ้ยทุยไม่เกี่ยวบังเอียดแต่ถ้ามันแก่เกินมันอาจจะหย่อนหย่อนยานยานทุยนั่นก็ไม่ใช่อีกบังเอียดโอเค เดี๋ยวมาดูประมาณของบังเอียดกันก็จะประมาณนี้นะบังเอียดว่านะ เดี๋ยวบังเอียดขอเทสให้น้องๆดูนะว่ามันได้หรือยัง ปึ๊บ ยังไม่ได้ เราต้องปล่อยขึ้นเราต้องให้มันอ่อนอีกถ้ามันยังไม่ขึ้นดีเราต้องให้มันอ่อนอีกปั๊บถ้าตัดแบบนี้ขึ้นมาอ๋อยังไม่ขึ้น อ่อนอีก ต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้ โอเคนะครับดูให้ดีนะ เราต้องให้มันอ่อนอีก ให้มันอ่อนก็คือให้มันอยู่ประมาณนี้ทุกคนเผื่อมันได้แทงได้นะสูตรของบังเอียดเองนะสูตรของคนอื่นบังเอียดไม่รู้นะ โอเคนะแป๊บนึง โอเคบังเอียดว่าก็น่าจะได้แล้วแต่ว่ามันเริ่มจะเบาหัวไปนิดนึงนะว่าบังเอียดต้องใส่แอ่งด้วยนะที่จริงอ่ะ แต่นี่ยังไม่ได้ใส่แอ่ง โอเคได้แล้วทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ทีนี้พอเราได้แล้วใช่ไหมเราก็มัด ก็ของบังเอียดก็มันจะมัดแบบนี้เลยเห็นไหมทุกคน เนี่ยก็จะมัดแบบนี้ก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันรูดทุกคนพอมันรูดมันก็อ่อนมาก <laughs> โอเคตายดิพระเจ้าเดี๋ยวบังเอียดจะไปเทสทดลองก่อนแป๊บนึง ซึ่งน้องๆอาจจะคิดว่าบังเอียดไปไหนนานจังเดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปดูด้วยดีกว่าเนาะมา บังเอียดได้พาน้องๆมาดูด้วยแล้ว ทีนี้น้องๆก็จะรู้ ว่ามันจะเป็นยังไงว่าบังเอียดนะ พร้อมมาแล้วทุกคน5 4 3 2 1นะทุกคน โอ้โห ขึ้นดีจัดอะทุกคน บอกเลยว่าขึ้นดีจัดเห็นไหม อ๋อลูกพี่ร้องแล้วทุกคน เดี๋ยวลองให้น้องๆดูอีกทีเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเค เดี๋ยวลองเยอะๆไม่ได้เดี๋ยวมันอาจจะแหกได้ทุกคนโอเคแต่เราไปปิดคลิปกันทุกคนตามมา ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ที่บังเอียดสอนน้องๆไปซึ่งสำหรับการวิธีการผูกคันชงของบังเอียดซึ่งอาจจะเอาไปใช้ลองแล้วก็ทำตามกันดูได้ซึ่งบังเอียดมั่นใจว่ามันอาจจะเฉียวทุกตัวทุยไม่ใช่โอเคน้องๆลองไปทำตามดูนะครับผมวิธีนี้ได้ผลแน่นอนเพราะบังเอียดเก่งมาก โอเคเดี๋ยวบังเอียดไปดูลูกก่อนลูกร้องแล้วทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มากถ้าชอบไปกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์โอเคอย่าลืม subscribe และพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ